มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเย้ นะครับผมโซนนี้ก็เป็นโซนของดอก คาสิกะนะครับผม นี่ให้นมแกะ เราต้องให้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ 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 วันนี้ก็อยู่ผมช่างต้นเช่นเคยนะผมวันนี้ผมมาที่ไร่ภาสทองนะผมก็ตอนนี้ผมมาเป็นครั้งที่2นะผมครั้งแรกผมก็ได้มากับน้องเมย์นะผมก็ในช่องเบบี้เมย์นะครับผม สะพานปูนที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า120 ปีนะครับผมก็ ครับผมนี่เป็นไม้ที่เขาเอามาทำตั้งแต่พ.ศ. 2011 นะครับผมก็ผ่านมาหลายร้อยปีนะครับผมเป็นไม้ที่ได้จากไม้พยุงนะครับผมก็ด้านล่างจะมีปลา ก็ ในรอบนี้ก็ดอกซากุระของเราได้บานเป่งเต็มทุ่งแล้วนะผมก็ตอนมันโคตรจะดีมากเลยนี่เรามีงบ20 บาทนะผมในการเที่ยวไร่ภาสทองนะมาดูว่า20 บาทเราทำอะไรได้บ้างครับผมก็สำหรับ รอบนี้ก็คนเยอะแน่นชิบหายเลยนะครับตอนนี้ค่าเข้าคนละ40 บาทครับรอบก่อนเราไม่ได้เสียตังค์นะผมเพราะรอบก่อนเราแบบว่าเข้ามาตอนที่เขาปิดแล้วนะผมก็โอเคเราก็เสียค่าเข้ามา80 บาทนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ก่อนที่จะไปดูคลิปนะผมก็ไปชมไร่ข้างในกันครับว่าแตกต่างกับตอนที่มากับน้องเมย์ยังไงบ้างนะผมก็ไปชมข้างในกันได้แล้วผม ตอนนี้เราอยู่ในโซนนี้ก็เป็นโซนของน้ำตกนะครับผมก็ระวังน้ำตกนะครับผมก็เราไปโซนต่อไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับตอนนี้มันกว้างมากเลยเราต้องเดินต่อนะครับผมแบบก็จะชิลมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของดอกซากุระนะครับผมเป็นดอกไม้พันธุ์ดีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับผมเป็นดอกไม้ซากุระนะครับผมเป็นดอกไม้ที่ตอนนี้อายุก็ประมาณ2 เดือนเศษๆนะครับผมจากที่เรามาเริ่มแรกยังเป็นเบี้ยอยู่นะผมก็เป็นดอกไม้ พันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเป็นพันธุ์ที่เขาหามาโดยเฉพาะสำหรับแบบสวนที่แบบสวยงามขนาดนี้ผมก็ถ้าใครไม่เสียเงินเข้ามาดูก็ไม่ได้ดูเหมือนเดิมนะผมก็ถ้าใครติดตามผมก็จะได้ดูนะผมก็เราไปดูดอกไม้ซากุระกันว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างมันมีความรวมสมบูรณ์มากเลยครับครับผมก็ดูครับดอกไม้มันมีสีเหลืองครับผมก็เขาบอกว่าห้ามเหยียบดอกไม้ครับให้เด็ดได้ครับผมก็ เราไปโซนต่อไปกันต่อครับผมก็สาวๆเยอะมากเลยนะครับทุกคน นะครับผมนี่คือโซนดอกซากุระสีชมพูที่บานเปล่งอยู่นะครับผมก็ดูรอบๆเลยครับเป็นกว้างมากเลยครับเป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลยครับ สวยงามมากเลย ก็มาดูในโซนนี้ครับรู้สึกว่าโซนนี้แม่งสวยมากเลยครับน่ารักมากเลยโซนนี้ดูสิครับขาวขนาดนี้โซนเป็นโซนที่แบบว่าน่ารักมากเลยนะผมเป็นโซนแบบทั้งขาวทั้งสวยนะผมดูครับ ดูสิครับ <laughs> สวยขนาดนี้เลยนะผมก็อยากให้ทุกคนแวะมาดูนะผมถ้าใครยังไม่เคยมาครับทั้งขาวขาวสวยๆสูงด้วยนะครับผมต้นไม้ก็สูงมากเลยนะครับผมน่ารักด้วยนะครับผมหลายต้นด้วยนะครับผมอยากจะให้ต้นไม้มีเฟซนะครับผมจะได้ขอเฟซไปคุยกันนะครับผม โดนแล้วผม นะครับผมโซนนี้ก็เป็นโซนของดอก คาซิกะนะครับผมนี่เป็นโซนของดอกคาซิกะนะครับผมเป็นดอกไม้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเป็นดอกไม้พันธุ์ดีนะครับผมก็เป็นดอกไม้ที่แบบว่าพันธุ์หายากมากเลยผมเป็นดอกไม้พันธุ์คาซิกะนะครับผมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาไกลประมาณ 450 ไมล์นะครับผมเพื่อจะมาดูดอกคาซิกะที่ไร่พลัสทองนะครับผมก็เห็นคนแชร์ไปเยอะก็เลยมาชมกันวันนี้ก็เดินยังไม่หมดนะครับตอนนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วเราไปดูกันที่โซนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับมาดูกันโซนที่เป็นโซนของแกะนะครับผมสำหรับตอนที่ผมมากับน้องเมย์ก็จะประมาณนี้ครับผม ชัน
นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องแกะที่น่ารักของเรานะคะ
นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในโซนของแกะนะครับผมและจะมีพวกม้าด้วยนะครับผมเป็นมัดๆเลยนะครับผมก็ มาดูกันนะครับผมว่าแกะที่นี่น่ารักมากเลยนะครับผมก็
น่ารักมากเลยนะคะ
สำหรับ ถ่ายรูปได้นะครับผมก็แกะที่นี่ไม่ดุนะครับผม คุ้นมากเลยนะครับผม ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ อุ้ย มันขึ้นหนารักเนาะ ก็มันจะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะผมสำหรับตอนที่ผมมากับน้องเมย์กับตอนนี้ผมตอนนี้ก็จะหนึ่งแล้วครับผมคนเยอะมากเลยนะผมตอนที่ผมมากับน้องเมย์คนก็ยังไม่มีนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมมาดูกันเลยครับคนเยอะมากเลยนะผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมส่วนแกะของเราก็ จะอยู่ในโซนนี้ผม สำหรับ20 บาทของผมในไร่พาทองผมก็จะซื้อนมมาให้กับแกะนะครับผมก็20 บาทผมก็จะหมดพอดีนะครับผมสำหรับการเที่ยวไร่พาทองของผมก็มาซื้อนมกันเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังซื้อนมอยู่นะครับผมมาดูนมนะครับผม เอาป๋องหนึ่งครับ ตอนนี้เอาป๋องหนึ่งครับผม ครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังจัดสรรนมให้ผมอยู่นะครับผม นม20 บาทครับผม หญ้า20ครับผม อาหารปลา20ทุกอย่าง20ครับผม20 บาทในไร่พาทองของผมครับผม ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ เราจะไปให้นมแกะครับ ครับผม นะครับผมนี่ให้นมแกะ รู้สึกว่าไม่สะใจเท่าไหร่นะครับผมสงสัยต้องบุกถึงข้างในนะครับผม นี่ก็อยู่ในข้างในแกะนะผมวันนี้เราจะโดนแกะลุมประชาทัณฑ์หรือเปล่าครับผมมาดูกันนะครับผม แอะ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  ตอนนี้แกะก็น่ากลัวมากเลยนะครับผมมันจ้องมาหาผมคนเดียว เราต้องแบบว่ามีเทคนิคส่วนตัวนะครับในการให้นมแกะ เราต้องให้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าให้ไม่ถูกวิธีแกะจะไม่ได้กินนมนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เทคนิคแขน50องศานะครับผมตอนนี้ดึงไปแล้วครับผม เราจะป้อนแกะตัวเล็กก็จะต้องย่อตัวลงนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อให้การให้นมของเราให้ระบบ การดูดนมได้ดีนะครับผม สำหรับตัวเล็กลงไปอีกนะผมเราต้องนั่งลงนะครับผม นะครับผมมันก็จะดูดดูดดูดเข้าไปประมาณนี้นะครับผม สำหรับการให้เทคนิคที่จะให้แกะกินเต็มที่เราต้องนอนนะกินเต็มที่เราต้องนอนนะครับเราต้องนอนนะครับผม ไม่ใช่แล้วครับสัตว์ ตอนนี้นมของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เรามาให้นมตัวใหญ่กันลองดูครับผม ถ้าไม่มีเทคนิคเฉพาะตัวเราควรระวังระมัดนะครับผมระมัดระวังนะครับผม มาดูตัวใหญ่กันครับผม ตัวนี้มันไม่กินครับผมตัวนี้มันไม่กินครับผม นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในโซนของ กังหันลมยักษ์ที่สูงประมาณ800เมตรนะครับผมก็กว้างประมาณ450เซนนะครับผมก็เป็นกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้นะผมก็ นี่จะเป็นโซนสุดท้ายสำหรับผมเดินวันนี้นะผมก็เป็นกังหันลมยักษ์นะผมก็บรรยากาศโคตรดีมากเลยนะผมก็ถ้าใครอยากจะแบบว่ามาเที่ยวแถวนี้ก็เชิญมาได้ทางที่มุกดาหารนะครับผม มาทางนี้ได้เลยครับผมกังหันลมยักษ์มากใหญ่มากเลยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ภาสทองนะครับผมก็เจอกันได้ วันนี้เราน่าจะเดินหมดทุกฉากแล้วนะผมก็สำหรับรอบก่อนผมมากับน้องเมย์ก็ ยังเป็นเบี้ยของดอกยากุสะกับดอกซากุระกับดอกคานุงะอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ดอกเขาใหญ่แล้วครับบานเบ่งเต็มพื้นที่แล้วครับผมก็ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องฝากทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปสำหรับไร่ภาสทองวันนี้ผมก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเท่านี้นะครับผม
Here we go.
Yes, I was just a restriction sharing us, yeah, that's where elements of yeah, I was oh here's way here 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 ไอ้เหี้ยเดินมาได้แล้ว มาเร็วมาเร็วสัวมาเร็วฮะมาเร็วเร็ว Yo, I wish the right your radiance, yo, listen to my wrist, I hear so what I say, Mark try, yeah, just please pass through, fist, hey, yo, no freeze, yeah, no way, next song, way, แซงกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ปักแตงโมผมด้วย yeah.
Coming like a Hellcat.